สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ
ครับ
พี่น้องชาว YouTube ครับผมอ่ะ คลิปนี้จะพาเฮียเปียวกลับบ้านครับ พอดีงานโดน
งาน
cancel ครับ
ก็เลย ก็เลยได้กลับครับผม
โดน cancel ครับ อ่าอุตส่าห์ฟ้าวมาอย่างดี ว่าสิมาลงแปลงว่าโอ้ cancel ไหมครับท่าน งบ
งบประมาณเพิ่นบ่ทันพร้อมครับ
เอ่อเอาไปใส่เอาไปใส่อย่างอื่นก่อนว่าซั่นเอาเงินไปใส่อย่างอื่นก่อนก็บ่บอกเฮาครับเลยได้ cancel งาน ก็เลย ผิดเป้านิดหน่อยครับผม เลยจะไปส่งเฮียเปียวครับเดี๋ยวมีงานค่อยกลับมาอีกนะ
แม่น
แต่ก่อนจะไปส่งเดี๋ยวผมจะพาเฮียเปียวไป
ชั่งน้ำหนัก
ไปชั่งน้ำหนักดูครับ มารอบนี้กี่วันเฮียเปียว
สิบเก้าวันครับผม
สิบเก้าวันนะ
รับ
สิบเก้าวันนี่ มันได้เท่าไหร่แล้วครับลดไปกี่โลแล้ว
น่าจะ คิดว่าน่าจะ
อืม
สามสี่โลได้นะครับ
อืมสามสี่โล
ครับแต่กับว่าบ่ทันแน่ใจเด้พี่น้องเพราะว่า มันก็ ต้องขึ้นอยู่กับตาชั่งเนาะ
อืม
<laughs> อันคาดเฮาคาดเดาเฮาก็มีแต่คาดเดาได้ซื่อ
เอาคอร์ส คอร์สซุปเปอร์เน่าครับ
ครับควานนี่พี่น้องสนใจซื้อได้ครับบ่ต้องห่วง
<laughs> อบผิวให้พร้อม
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับผม
อบผิวให้พร้อมบ่
อบผิวให้พร้อม บริการฟรีแอร์ร้อน ฟรีเครื่องดื่มและอาหารสามมื้อ
เอาเดี๋ยวเราจะไป ขึ้นตาชั่งดูครับว่า เฮียเปียวจะลดน้ำหนักไปกี่โลนะครับ จากที่ก่อนที่มาทำงานกับกับทีมงานเรานี่ หนักที่หนึ่งร้อยเออสองร้อยยี่สิบห้ากิโลป่ะ
สองร้อย
เห็นปะ
สองร้อย สามสิบ
ฮะ
แม่นบ่
สองร้อยยี่สิบห้าป่ะ นี่เท่าไหร่
สามสิบ
สองร้อยสามสิบโล
แม่นครับผม
เอ่อประมาณนี้แหละครับพี่น้องเอาไปเบิ้ง
ครับ จังค่อยทะรุ่นกันครับว่าขึ้นหรือลง
ว่าบทสรุป ว่าขึ้นหรือลงเท่าไหร่ครับ
ครับ ผู้ใดเล่นถอยก็ทำใจแหน่จักหน่อยครับผม ผู้ใดเล่นขึ้นก็มีส่วนรุ่นเอาครับพี่น้อง
อ่าโอเคโอเคครับ
ครับ
อ่ะโอเคครับผมก็ พาเฮียเปียวครับ มาถึงที่ ที่มีตาชั่งครับผมตาชั่ง จะมาชั่งครับ โอ้ เป็นยังบ้านี่บักเนี่ย บ้านของเจ๊แฟงครับเสียโบ๊ทนะครับ อืม ก็เลยมีตาชั่งครับที่นี่ครับผมก็เลย มาขอให้เฮียเปียว
ห้าสิบโลนั่งร้อยห้าสิบ
มาขอชั่งครับคุณพ่อ
ที่ประมาณจักโล
ฮะ
อ่าพ่อเพื่อไว้สองหารถ
ตะกี้นี่ ก่อน
เออ
สองห้า
ครับ
อ่า
สองห้าสิบอ่าไป
ไปครับ
พูดแล้วยุคคอกหมูพูดแล้ว
โอ้นี่เดี๋ยวเอายางยาง
ไป
ออกกำลังกายไป
ออกกำลังกายไป ก่อนไปทำงานกับเราครับ เฮียเปียวหนักไปสองร้อย ประมาณสองร้อยยี่สิบ ยี่สิบกว่าโลไปเกือบสามสิบละไป นะ มาดูเอาเอามันเอาเต็น มันเอาบ่นะบ่
ต้องเป็นที่แท้
มาดูว่า หลังจากมาทำงานนะครับ พยายามควบคุมน้ำหนักนะครับ มันลดลงไปจากกิโล อืม เป็นหมูฟาร์มอาชีพเลยตัวนี้ เป็นบ้านของเจ๊แฟงครับ เอา มาลุ้นนำกันครับ ตะเกิงมันเป็นยังไงพ่อ เบิ่งยังไงมัน
เอาขึ้นดู ขึ้นเลย อ่า อยู่นี่สอง
หืม
อยู่นี่มันสองร้อยกว่าแล้วใช่ไหม
โอ้ เท่าใดนี่
สองร้อยสี่สิบเอ็ด
ฮะ
สองร้อยสี่สิบเอ็ด
อิหยัง
สองร้อยสี่สิบเอ็ดกิโล
วันนั้นช่างช่างสิบล้อนะวันนั้นน่ะ
ฮะ
วันนั้นสั่งของตะสั่งไงซุ่มตะสั่งล้านไหมพ่อ
ได้หลายบันไดวันนี้
มันได้สองร้อยสามสิบ
อันนี้สองร้อยสี่สิบเอ็ดกิโล
สองร้อยเท่าไรก่อน
สองร้อยสี่สิบเอ็ด
สองร้อยสี่สิบเอ็ด
แมน
ป๊อดเดียว
เอาไหมเอาไหมเฮ็ดไหม
เอามาหน่อยหน่อยดู
ฮะ
เอามาไปควบคุมด้วย
มันนั่นอยู่ตัวนี้
พูดอ่ะจังสิเกินขึ้นมาอีกพูดอ่ะ
อ้วน เนี่ยมันจะอยู่แล้วจ้ะ
สองร้อยสี่สิบสองตัวนี้ แม่นบ่ครับ
แมน
เออ เออช่วงนี้
สองร้อยสี่สอง
สองร้อยสี่สิบสองโอ้โห
สองร้อยสี่สิบสองกิโลเปียว
มาตรมาตรมาตรฐานบันนี่
เออ
อ่า
เอา
อันนี้จะสร้างเท่านี้มันที่มาตรฐานเด้
เออ
สามร้อยก็โล
อีหลีได้
ตะกี้ที่ผ่านมานี่เคยสั่งแต่
สั่งแบบ
สั่งรถสิบล้อแม่นบ่
สั่งล้านแม่น
เออ
ฮะ
เพราะว่าถ้าผมไปสั่งปุ๊บเขาจะบอกกันหันรถนะ
โอ
เออ
อ๋ออันอันจะตั้งไงขนาด
้
แม่นครับ
แต่สั่งไง
เออนะสองร้อยสี่สิบสองกิโล
อันคือจะตั้งนี่ซุ่มนี่มัน
เออ เออ
มาตรฐานอยู่แล้ว
ครับ
ตะกี้ตะกี้ไปขึ้นตะสั่งไงเนี่ยมันเท่าใดก็สองร้อย
สองร้อยสามสิบ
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 โอ้
ตกไม่ตกจะไม่สันเลย
เอาเอา เอาเป็นว่า
อายุเท่าไหร่แล้วนี่
ยี่สิบหกครับแม่ยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหก ยังไปอีกไกลอยู่นะ
ไก่อีกน้ำหนัก
โอ้ครับขับรถได้สบายเลย
สามร้อย
มา
ลำบากแหละครับ
ที่แรกก็
ครับก็ลำบากกันละ
ลำบากจักหน่อยพอ
โอ้ก็
เพราะว่า
บัดนี้สิยาไม่ยืมเสียย่าวะ
หืม เรามาอยู่นำ
ผมมาอยู่นอกได้
ได้เดือนหนึ่งแล้วครับ
เดือนหนึงแล้วครับ
บ่ครับขับรถบ่ให้เราขับรถบ่
แม่น
แม่นครับ
มันนั่งหลายมันก็ติดท่อที่นั่นแหละ
รถกัน
รถ มีวิธีลดบ่
ยังมาหาวิธีนี่แหละนี่กำลัง
หาวิธีนะแม่
กินยาบ่มันเคยยังบวมขึ้นแบบ
ควบคุมน้ำหนัก บ่ว่าเพิ่งกินยาครับ
บ่
บ่ โรคเลยเด้นี่โรคอ้วนแมันบ่
อืม
แม่นครับ
มันเป็นโรคบ่อย
อืมไป
ต้องหายา
โอเค
หายากับบ่เป็นยา
แสดงว่าตาชั่งอันนี้เป็นตาชั่งที่มาตรฐาน
ช่วยกันช่วยกันเพราะเนี่ยเราช่วยกัน
มาทานสุดแล้วครับ
แต่ว่าที่ผ่านมานี่
อ่า
ใบสั่งอันสั่งใหญ่มันเลยบ่มันบ่แม่นแนวสั่งคนเนาะมันสั่งอัน
แม่น แม่นครับสั่งรถ
อันซุ่มนั้นเป็นตันเนี่ยนะเขาต้องสร้าง
เขาสั่งทีละ ร้อยตันพุ่นเนาะ
เป็นตันร้อยตันพันตัน
แม่น
ตาสั่งตันพุ่นเนาะอันนั้นเนาะ
อันนี้ เอาหัวอาหารมาสามสามสิบโลก็มาสั่งกับเป๊ะเป๊ะ
อ่า
อันอันแต่สร้างพวกนี้มันมาตรฐานอยู่แล้ว
อ๋อนี่ครับพ่อ อ่า มันมาตรฐานสั่งมื้อนี่
ครับแม่นครับผม
อ่า ไปเฮาบัดนี้
เพราะว่าแถวบ้านบ่มีฟังนี่นะครับ
เดี๋ยวเสียวเฮียเปียว เดี๋ยวเราจะไปจอดชั่ง ตาชั่งอ้อยนำลองเบิ่งอีกเที่ยหนึงว่า มันสิได้คือเก่าบ่ครับอัน ตาสั่งหมู่นั้น
ค่อยๆย่างไป
อ่า
เดี๋ยวมันลื่น
ครับ
ไป
อ่ะขอบคุณหลายๆครับแม่
ครับครับ
ค่ะ
ครับครับขอบคุณครับผม เจ๊แฟงว่าอยู่นี่ก็มีไปขึ้นจะข้าวยังว่าซั่นวะ
นี่เขียนมาทางที่ไว้คือกันว่าสิเอาออก
เออ
หมูออกมันสินะ
โอ้ โอ้มีหมูเออมีมีหมาหลายยี่ห้อเว้ย เมื่อกี้ตาชั่งเล็กครับทีนี้มาดูตาชั่งใหญ่ครับ ดูว่าเฮียเปียวจะชั่งออกมาจะมีผลออกมาว่าไง
ชั่งน้ำหนักครับ
มองหันไปสั่งอันนำตาสั่งหน่อยมันสั่งบ่ได้ครับ ขึ้นมึงดู งานเขาว่าเรากลางได้ไหมล่ะ ฮะ ไม่นี่เปียว มันขึ้นเนี่ยเปียว
สิแม่น
ฮะ ปาด
สองสี่ นี่นั่นสองสี่สอง
อืม <laughs> ว่าจิไปพาไปลดน้ำหนัก จังไดจังน้ำหนักขึ้นฮะ ฮะ
เป็นยังไงครับที่นี่เกียรติได้ดีวะ
ใส่ดีอยู่ครับใส่ดีอยู่
เอาจ้าไว้ให้ป้ายเนี่ยท่าน ไปไป
ปาด
ของ ของจีแฟงเลื่อนไปสอง
พาไปลดน้ำหนักจังไดคือขึ้นเนาะ
เกียรติโยมลดน้ำหนักพิเศษ
ฮะ
ผ่านไปขับรถเลยครับ แลนดินอยู่สุวรรณเขาก็แถว
หยังวะ โอ้ยตะตะกี้ตะกี้ได้เท่าใดก่อน
ยังโล
ช่วงนั้นมัน สองร้อยยี่สิบห้าเด้
สองร้อยยี่สิบห้า
แม่น
ไม่ <laughs> นี่ได้สองร้อยสี่สิบป่ะเนี่ย
สองไอ้สองคน
โอ้ยตายแล้วเงียบเปียวเอ้ยเฮาบัดนี้ บ่ไหวเราต้อง
ปรับปรับปรุงสูตรไหม
ต้องปรับปรุงสูตรใหม่สูตรนี้บ่ได้ผล อือ
ขอบคุณครับ
มาถึงบ้านถึงเรือนนะครับเฮียเปียว
ตั้งไว้
อืม
บ้านแล้วครับผม
อ่า ว่าพาไปลดความอ้วนขึ้นมาอีก สิบห้ากิโล
ขึ้นขึ้นลงลงคือเก่าหั่นล่ะ
ฮะ
ขึ้นขึ้นลงลง
เต้ มีลงมีขึ้นคือกันบ่ตะกี้ก็ได้ อืม
มีลงมีขึ้นคือเก่า
ครับ
ดีแล้วเด้อแต่ว่าน้ำหนักแต่ตัวคนเป็นคือคือคือส่งว่าเบิ่งภายนอกเป็นสูบสูบ
ไปขึ้นไปขึ้น เออ ทั้งวันแล้ว
แต่น้ำหนักขึ้น
ขึ้น
ขึ้นจักโล
ร้อยสี่สิบสองโลร้อยสี่สิบโล
เดี๋ยวนี้
อืม
เดี๋ยวนี้ทั้งหมดเท่าใด
สองสี่
สองสี่
อืม
พวกมันไปขึ้นช่วงอยู่กุดจับบ่เนาะ เอฟซีขนขนมให้ กับใหญ่ย่านเมียให้ได้ผู้แม่เบิ่งคลิปบัดใดอันพี่แว่นมีแต่ขนขนมขึ้นรถ แม่นบ่ อยู่เบิ่งกับพ่ออยู่เออมันพากันเป็นรถพ่วงอ้วนแนวใดวะ ใหญ่ก็ย่านแต่เมียซั่นแหล้ว
เออ
แม่นบ่ ขนแต่ขนมขึ้นรถ
บ่เนี่ยหรอกมัน เออ
พยายาม
ไปอยู่กุดจับกับ เอฟ ซี คน
ทึ่งข้าวทึ่งน้ำทึ่งขนมซุแนว
แล้ว
อืม
ภาวนา
เอาใหม่เอาใหม่ครับ
เอาไม่เอาไม่ตัวไป
เดี๋ยวเตรียมตัวใหม่
ไม่
<laughs> โอ้ย ผิดคาดการณ์ไว้เลยคิดว่าอย่างต่ำก็ต้องลดสิบโลนะ
เออ
มาก
สิเหลืออยู่ประมาณสองร้อยสิบโลเด้อคิดว่านี่ผมว่า สัตว์เราทางนี้สองร้อยสี่สิบสองกิโล
จังใส่ละเดียว
<laughs> ตาสั่งหน่อยสองร้อยสี่สิบสองกิโล
จะสร้างเนาะ
มาตาสั่งใหญ่อั่นตาสั่งอันอยู่อันนั้นน่ะ
บ้านเขา
ร้านเขานะครับ สองร้อยสี่สิบโลครับ อื้อโธ่ แต่ละสั่งบ่คือกันบ่
บ่บ่คือ
บ่คือกันแต่ว่าหมู่ผมสั่งสองสั่งเด้ สั่งหนึ่งสั่งอยู่บ้านสั่งสั่งน้อยเบิ่งสั่งอันสั่งข้าวไหมครับ
สร้างพ่อ
สั่งข้าวสั่งข้อไหม
สร้างลูกตุ้มธรรมดา
ครับ วันนั้นได้สองร้อยสี่สิบสองกิโล
อืม
บัดนี้เลยบ่แน่ใจว่ามันชั่งน้อยบ่เปรียวมันคือ มันอ่อนบ่ฮึหั้นดอก ก็เลยมาว่าหั้นก็เลยมาจอดชั่งอยู่ร้านรับซื้อไม้ยูคาว่าหั้น
เออร้านยายหนูติเปียว
ครับ ได้ไปอีกสองร้อยสี่สิบ <laughs> เลยเสียเลยบัดนี้ เออ เลยว่า โอ้ อืม ผิดความคาดหมายเลย เอ้า
ก็สร้าง
เอาใหม่เอาใหม่
แก้ไขไหม
เดี๋ยวรอบนี้ ของหวาน ของหวานกินหลายบ่ว่าหั้น
บ่ได้
บ่เดะแม่นบ่
บ่
เดี๋ยวขนมไปก็บ่ค่อยกินเดะแม่นบ่
อืม
อืม
ก็มีอีหลีจั่งค่อยกิน
เออ
ลืมบอกเอี่ยว่าจะคนขนมขึ้นรถหลายเลยแม่เอาแต่น้ำเปล่าให้มาลืมบอกแม่
อันนี้ อันนี้บิล แต่ว่าตัวเงินนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวให้อีกทีหนึ่ง
<laughs>